วิธีตั้งค่าแตะด้านหลังเครื่อง iPhone เพื่อเปิดกล้องแคปหน้าจอและอื่นๆ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับฟ้าเช่นเคยค่ะ หลายๆคนนะคะที่ใช้งานโทรศัพท์มือถือ iPhone อยู่ค่ะ อาจไม่รู้ว่าบนโทรศัพท์มือถือ iPhone ของเราเนี่ยสามารถสั่งการสิ่งต่างๆ ได้ ด้วยวิธีการแตะด้านหลังของเครื่อง iPhone นั่นเองค่ะ อย่างเช่น หากเรานะคะต้องการเปิดกล้องหรือแคปหน้าจอ หรือเรียก Siri นะคะ เราก็สามารถแตะที่ด้านหลังของเครื่อง iPhone ได้เลยทันทีค่ะ เพราะตั้งแต่ iOS14 ขึ้นไปค่ะ เขาได้มีการเพิ่มการตั้งค่าการช่วยการเข้าถึงนะคะ เพื่อให้ผู้ที่ใช้งานโทรศัพท์มือถือ iPhone เนี่ยสามารถสั่งการได้ง่ายๆ เพียงแค่แตะด้านหลังของเครื่อง iPhone นั่นเองค่ะ แต่ iPhone ที่รองรับฟีเจอร์นี้นะคะ จะต้องเป็น iPhone 8 ขึ้นไปค่ะ และวิธีการตั้งค่าแตะด้านหลังเครื่อง iPhone เพื่อเปิดกล้องแคปหน้าจอ ก็สามารถทำได้ง่ายตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือ iPhone ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เลือกไปที่การช่วยการเข้าถึงค่ะ และแตะไปที่สัมผัสค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ ให้เราเลือกไปที่เปิดการแตะด้านหลังค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราสามารถเลือกที่แตะ 2 ครั้ง หรือแตะ 3 ครั้งตามที่ต้องการได้เลยค่ะ เดี๋ยวฟ้านะคะจะลองเลือกไปที่แตะ 2 ครั้งค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ ว่าเราต้องการแตะ 2 ครั้งเพื่อเปิดกล้องหรือว่าเรียก Siri ค่ะ เมื่อเราทำการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการแตะด้านหลังของเครื่อง iPhone 2 ครั้งแบบนี้ค่ะ บนโทรศัพท์มือถือ iPhone ของเราเนี่ยก็จะทำการเปิดกล้องให้ทันทีค่ะ และสำหรับคลิปต่อไปนะคะ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ จะนำอะไรมาฝากกันอีกก็อย่าลืมติดตามได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน bugaboo.tv ได้เหมือนเดิมค่ะ